สวัสดีค่ะ พี่น้องช่องฟ้าสีสวยๆมากอใบตองจ้ะพี่น้องจ้านับชั่วโมงวนไปเหมือนเดิมค่ะ มัดละ25 บาทได้พี่น้องนะคะ ช่องฟ้าสีสวยสิพามาเบิงว่าช่วงนี้ใบตองนะคะ ใบตองนี่แพงที่สุดเลยค่ะ มัดหนึ่งกับตอนนี้กับประมาณ 25 บาทแล้วนะคะ มีอยู่ประมาณจักถ้วนที่เอาใส่เดี๋ยวเฮาสิมาบอกนะคะ มาบอกให้กับเพื่อนๆได้เบิ่งกันแต่ว่าตอนนี้เฮาเบิ่งก่อนว่าเฮากอใบตองนะคะ เดี๋ยวก็สิเอาไปไว้อีกฝั่งหนึงแล้วก็นะคะ จะซอยใบตองแล้วก็จะ พับใบตองให้กับเพื่อนๆเฮาได้เบิ่งกันนะคะ หมูยอห่ออะไรแบบนี้นะคะ พี่น้องจ๊ะตัวนี้ก็เริ่มคุดแล้วค่ะ พี่น้องเริ่มคุดแล้วค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะเนาะเริ่มคุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาก็จะเอาไปปลูกค่ะ พี่น้อง ก็จะกอใบตองแบบนี้ละค่ะอันนี้สวนกล้วยของเจฟ้าก็เริ่มนะคะ เริ่มอันต้นใหญ่มันกับบ่มีละก็มีต้นน้อยๆนะคะเนาะนะคะ เดี๋ยวเจฟ้าจะมาปลูกพื้นที่ว่างเจฟ้าจะปลูกอยู่ค่ะ จะแยกหนอปลูกออกมา อันนี้เป็นกล้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ ตัวนี้จะเป็นกล้วยนะคะ กล้วยกิน อันนั้นได้ค่ะ จะมีกล้วยกินหมากได้แล้วก็กล้วยตานี่นะเจ้าพวกนี้เป็นกล้วยตานี่ค่ะ พี่น้องขายแต่ใบอย่างเดียวค่ะหมากเพื่อก็เอาไว้ต่ำนะคะเนาะ มีผู้ช่วยค่ะ ลูกชาย นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะฝากกอใบตองกันเด้อค่ะเด้อ ก็จะ กอใบตองนะคะตัวนี้นะคะช่องฟ้าสีสวยๆนะคะ อันนี้ก็เอาได้นี่ลูกส้มนี่ก็เอาได้เลยได้เบิดเลยพวงเอาได้เลยเกาะเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาเกาะใบตองนะคะแล้วก็ จะนะคะเฮ็ดเป็นมัดนะคะ เอาไปให้กับแม่ค่ะเพิ่นจะมาซื้ออยู่บ้านนะคะ มัดหนึ่งก็25 บาทแต่ได้พี่น้องนะคะกับพ่อเกาะนะคะเนาะนะคะ ว่ามีจักใบจักใบจักถ้วนนะคะ เอาใส่ในให้มันครบหนึ่งมัดแบบนี้นะคะช่องฟ้าสีสวยๆเจ๊ฟ้าค่ะ วันนี้มีผู้ช่วยลูกชายมาช่วยนะคะ พี่น้องคะก็อย่าลืมก็แล้วกันนับชั่วโมงช่องนี้บ้านพานนะคะชั่วโมงกับผ้าพานผู้ที่ตามกับผ้าครบเลยค่ะ พี่น้องจ๋าฟ้าสีสวยๆนะคะ นับชั่วโมงไปค่ะพี่น้องคะหลังจากที่ว่า ตัดแล้วเจ๊ฟ้าก็เก็บกองไว้แบบนี้ เก็บกองไว้แบบนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเห็นปะ แล้วก็เจ๊ฟ้าก็ สิเอาไปเขาโฮม เอาไปเขาโฮมเพื่อว่าอย่างเพื่อว่าเจ๊ฟ้าสิเอาไปซอยใบมันนี่นะคะ อยู่ในโฮมเพื่อว่าบ่ให้ใบตองมันเหี่ยวนะคะ เพื่อว่าไม่ให้ใบตองมันเหี่ยวไปค่ะไปเนาะก็เจ๊ฟ้านี่ค่ะเจ๊ฟ้าก็ คือแบบว่าเฮาก็เอาเท่าที่เอาได้ อันนี้คือมาสาธิตให้กับเพื่อนๆเฮาได้เบิ่งกันนะคะ ว่าเจ๊ฟ้าก็คือจะขนไปแบบนี้ละค่ะพี่น้อง ขนไปคือแบบว่าจะเอาไปไว้โฮมนะคะเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเตะสรุลมอีปออีเมก่อน <laughs> แต่ว่าเตะสรุลมค่ะพี่น้อง เพื่อว่าจะไปนั่งสอยอยู่โฮมเนื่องจากว่าบ่ให้ใบตองเพิ่นมันเหี่ยวนะคะ พี่น้องจ้ะอันนี้คืออยู่ในข้างบ้านของเจฟ้า คือเจฟ้าก็จะเอาไปกองโฮมกันไว้นะคะ เพื่อว่า เวลาเฮาซอย เพื่อเฮาสินับถ้วนอีกนะคะเนาะ ว่าสิเอาจักถ้วนแบบนี้ใส่กันนะคะ พี่น้องคะ เจฟ้าก็ จะมาไปประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง นี่ เจฟ้าก็อาจจะเอามาโฮมแบบนี้ เอามาไว้โฮมก่อนนะคะ พี่น้อง คือหมองใดที่ว่าเพิ่นเป็นโฮมนะคะ นี่ค่ะ เจฟ้าก็จะเอามาไว้โฮมไว้แบบนี้เนาะค่ะเนาะกองไว้ก่อน เดี๋ยวก็จังสิมา สอยนะคะ เพราะว่ามันตากแดดมันบ่ไหวค่ะแห้งค่ะบ่มีค่ะ นี่ค่ะเจ๊ฟ้าก็มาตัดใบตองค่ะพี่น้อง ตัดใบตองไปขายค่ะ นี่แหละเนาะค่ะเนาะ ช่องฟ้าสีสวยนับชั่วโมงไปก็คือเจ๊ฟ้าเตตัดไปแล้วเจ๊ฟ้าจะไปไว้อีกหมองนั่นนะคะเราจะไปซอยนะคะ จะซอยใบตองแบบนี้แล้วก็จะพับทวนแต่ว่าเจ๊ฟ้าจะเอาคลิปนี้เจ๊ฟ้าจะเอาเป็นคลิปที่ตัดใบตองกล้วยซะก่อนนะคะ คลิปต่อไปเจ๊ฟ้าจะเอาเป็นนะคะ มัดใบตองเนาะค่ะเนาะค่อยๆไปนะคะ พี่น้องจ้า นี่แหละค่ะ ก็คือนี่ใบตองกล้วยนี่คือเพิ่นเอาไปห่อนะคะห่อแหนมห่อเนื่องห่อหมูยอนะคะเฮ็ดสมเฮ็ดแหนมเฮ็ดเอียงนี่แหละค่ะเพิ่นมารับสื่อนะคะ พี่น้องเฮาก็ตัดให้เพิ่นไปค่ะ อันนี้เป็นใบตองกล้วยตานีเด้อเด้อใบตองกล้วยตานีค่ะพี่น้องจ้า ค่ะช่องฟ้าสีสวยๆค่ะพี่น้องจ้าก็มานับชั่วโมงกับมานะคะ อัปเดตนะคะ ใบตองกล้วยนะคะ ช่องฟ้าสีสวยๆนะคะ ชั่วโมงกับผ้าตะครบนะคะ ผู้ที่ตามกับผ้าตะครบนะคะขาทั้งซับขาทั้งชั่วโมงนะคะเฮาก็เลยมาเฮ็ดคลิปนะคะ ตัดใบตองกล้วยนะคะจังไดก็อย่าลืมก็แล้วกันเขามาชมเขามาเบิงนะคะ ช่องฟ้าสีสวยแล้วก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเชฟ้าอีกช่องหนึงนะเด้อค่ะเด้อใจรักนะคะ ถึงทำนะคะถ้าใจบ่ฮักกับบ่เฮ็ดนะคะ อีกช่องหนึงนะคะเนาะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ พี่น้องจ๊ะ อันนี้ละใบตองที่ เจ๊ฟ้า ไปกอนะคะเนาะเจ๊ฟ้าก็เอามาสั้นเลี่ยงไว้แบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือรอรถเพิ่นมาหับค่ะ ได้25มัดจ้ะพี่น้องได้25มัดนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ ในช่วงนี้ยังอยู่ที่นี่นะคะ1มัดนะคะ1มัดจะอยู่แบบนี้1มัดจะมีอยู่แบบนี้นะคะ1มัดนี่ก็คือประมาณ10ถ้วนนะคะประมาณ10ถ้วนนะคะ ก็คือถ้าใบตองกล้วยตานีนะคะใบตองกล้วยตานีนี่จะได้เร็วมันใบใหญ่นะคะคือตอนนี้เจ๊ฟ้าก็จะปลูกนะคะจะเน้นปลูกกล้วยใบตองกล้วยตานีเพราะว่าบ่ได้เน้นกินหมากจะเน้นขายใบแบบนี้นะคะอันนี้นะคะที่เจ๊ฟ้าขาย ได้25มัดค่ะตอนนี้ยังอยู่ที่มัดละ20บาทแต่ถ้าช่วงที่ใบตองอึดๆใบตองที่แพงๆนะคะใบตองที่หายากในช่วงที่นาล่มนาอย่างนี้จะอยู่ที่25 ถึง 30 บาทค่ะพี่น้องพ่อปลูกค่ะพี่น้องจ๊ะนะคะพ่อปลูกนะคะนี่นะคะเนาะเจ๊ฟ้าเอามาจัดเรียงไว้ถารถเพิ่นมารับเอาค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องจ๊ะชีวิตนะคะ ยูทูบเบอร์นะคะเฮ้านี่คืออยู่บ้านนอกคอกนานะคะเนาะช่วงนี้คือเป็นช่วงที่แบบว่าเจ๊ฟ้าว่างนะคะเจ๊ฟ้าก็เฮ็ดได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างก็นะคะอยู่ตามบ้านนอกคอกนาของเรานะคะก็มีหยังก็เฮ็ดไปพี่น้องจ้ะมีอะไรก็ทำไปอันนี้นะคะหลายคนอาจจะบอกว่าอายนะคะอย่าไปอายนะคะให้คิดว่านะคะแค่นี้นะคะแค่นี้เนี่ย10ถ้วนนะคะ10ถ้วน10ใบตองนี่เฮาอันนั้นมาได้20บาทนะคะได้20บาทนะคะพ่อเฮ็ดบ่พี่น้องวะพ่อเฮ็ดบ่นี่แหละค่ะเจ๊ฟ้าก็เลยเอามาให้กับเพื่อนๆเฮาได้เบิ่งกันนะคะสำหรับหลายๆคู่หลายคนนะคะที่เห็นนะคะเพิ่นไปตัดตามนะคะ ห้วยตามสวนต่างๆอย่าไปดูถูกเพิ่นด้วยค่ะอันนี้ก็คือเงินทางนั้นค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะนี่ล่ะค่ะแม่ค้าเพิ่นกะมาเอาใบตองแล้วนะคะเนาะ25มัดค่ะพี่น้องจ๋ามัดละ20บาทจ้ะ25มัดมัดละ20บาทนะคะ ก็ได้500บาทค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็คือ เป็นนะคะเศรษฐกิจนะคะพอเพียงนะคะคือ แถวบ้านเจฟ้านี่ก็คือนะคะเพิ่นจะมีรับซื้อใบตองถ้าหากว่าเป็นอากาศช่วงที่ว่าหนาบ่มีใบตองที่สุดนะคือใบตองนี่จะไปรับมาจากหนองคายเพิ่นนะคะรถทางหนองคายเพิ่นจะมาส่งค่ะพี่น้องค่ะ กะนี่แหละค่ะก็คือเพิ่นเอาไปห่อหมูย่อไปห่อแหนมนะคะไปเฮ็ด นะคะแหนมนะคะเนาะนะคะเฮ็ดหมูย่อนี่แหละค่ะเน้นมากที่สุดเลยขายดิบขายดีได้นะคะถ้าไปเฮ็ดสวนขายใบตองกล้วยนะคะพี่น้องจ้ะแต่ก็คือเฮาบ่ต้องไปคำนึงถึงในช่วงที่ว่ามันหลายเฮาต้องมาคิดว่าในช่วงที่นะที่ว่ามันเป็นราคาแบบนี้นะคะเนาะ นะคะพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็คือลูกชายค่ะลูกชายนะคะขนของขึ้นซอยนะคะพี่น้องจ้า ยุคโควิดนะคะเนาะ เฮ็ดได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ยามนี้เศรษฐกิจบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ ช่องฟ้าสีสวยๆ ค่ะ